สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวธาตุลมในช่วงนี้นะคะ มาดูว่าพลังงานชาวธาตุลม สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุลม ขอพลังงานความรักชาวธาตุลมทุกทุกท่านเลยนะคะ ว้าว not today sunglasses over in your head พลังงานความรักชาวธาตุลม ทำไมรุนแรงขนาดนี้ <laughs> Love call message of you thinking of you คุณต้องมีใครที่คุณมีประเด็นอยู่หรือเปล่านะคะ มีใครคิดถึงคุณต้องการติดต่อคุณโทรหาคุณหรือพบเจอ หรือเคลียร์อะไรบางอย่างที่ เป็นประเด็นกันอยู่หรือค้างคา Separation Wow Taking a chance Repairing Higher commitment Twin Flames พลังงานชาวธาตุลม ในคลิปนี้มีบางท่านที่ใครบางคนอยู่ไกลจากคุณ ใครบางคนที่มีความแตกต่างจากคุณ หรือมีประเด็นจากคุณ เขาคิดถึงคุณที่คิดเกี่ยวกับคุณหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณ ต้องการที่จะแบบว่า missing you thinking about you เพื่อที่จะสร้างมิตรภาพใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นการ แก้ไขอะไรบางอย่าง หรือการ re union กลับมาอีกครั้ง reunion นะคะ ของความรักความสัมพันธ์ หรือการ balance หาสมดุลของความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นกัน มันเป็นโอกาสบางอย่างที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือต้องบอกว่าบางท่านในที่นี้มันมีบางสิ่งในความสัมพันธ์ที่ที่มีประเด็น แล้วทำให้ความแบบหันหลังซึ่งกันและกันรอคอยรอคอย การกลับมาเพื่อเคลียร์เพื่อ เริ่มต้นใหม่เพื่อซ่อมแซมในความรักความสัมพันธ์ เพื่อเติบโตระหว่างกันและกัน เป็นโอกาสอะไรบางอย่างระหว่างกันและกันนะคะ เขากำลังดูคุณอยู่ หรือคุณกำลังดูเขาอยู่ ใครบางคนที่อยู่ในความคิดของคุณ บางท่านในที่นี้ เพราะว่าโอกาสครั้งนี้มันคือการได้ ได้ฟื้นฟูกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นการเหมือนกับว่ารอคอยจังหวะบางสิ่งที่กลับมาดูดูแลใจตัวเอง กลับมาคิดทบทวนกับตัวเอง ตกผลึกกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ กลับมาเข้าใจตัวเองพลังงานตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชาวธาตุลมจงเป็นตัวของตัวตัวเองค่ะ มีสติมีสมาธิกับตัวเอง ใช้แรงดึงดูดใช้คุณค่าในตัวตนของเรา ในการที่เราจะได้เรียนรู้พลังงานหรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะเกิดในเรื่องของการสื่อสารบางอย่างเกิดขึ้น Twin Flame ชิวๆ สบายๆ Twin Flame คืออีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมาเรียนรู้จิตวิญญาณของคุณเอง เท่ากับคุณจะได้เรียนรู้จิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของ Twin Flame ของคุณ และเมื่อคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เรียนรู้กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง มีเป้าหมายในตัวเองนะคะ ได้รู้สึกว่าสบายใจมีความสุขมากขึ้น โฟลว์มากขึ้น คุณจะตกผลึกอะไรบางอย่างกับอีกครึ่งหนึ่งของคุณ อีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ และคุณจะเข้าใจคำว่า โฟลว์ คำว่าหยินหยางนะคะ คำว่าการหวนกลับมาหาหากันอีกครั้งหนึ่ง การปรับจูนตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันจะเกิดในเรื่องของการ commitment เกิดขึ้นในการกลับมา พาส พาร์ทที่หวนกลับมาสู่บ้านของ Twin Flames การได้มั่นหมายนะคะ ความรักความสัมพันธ์ การกลับมาแก้ไขความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตไปด้วยกันค่ะ ในสิ่งที่เห็นนะคะ เพราะว่าเขาเขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ในการส่องดูคุณ ในการคิดถึงคุณ ในการที่จะจินตนาการความสัมพันธ์ในอนาคตที่จะทำให้มันเปลี่ยนแปลงให้มันได้ซ่อมแซมกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา คือเขากำลังคิดเกี่ยวกับคุณอย่างหนัก แล้วก็วางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างหนักมากๆ คนโสดชาวธาตุลม Love is coming นะคะ อนุญาตให้ความรักออกมาตามธรรมชาติความรู้สึกของเรา ไม่พยายามไม่ฝืนให้ความรู้สึกมันบ่มเพาะ ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ คุณมีคนมากมายรอคุณอยู่นะคะ ที่ที่ดีกว่าคนเก่าแน่นอน คนโสดทุกคน เชื่อและศรัทธากับความรักความสัมพันธ์ แล้วคุณจะเห็นความรักความสัมพันธ์ที่ที่แตกต่างออกไปนะคะ ที่เป็นสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ใครบางคนคิดถึงคุณ ใครบางคนส่องคุณอยู่ สำหรับคนที่คุณคุยคุยหรือว่าคนที่ไม่โสดนะคะ คนที่มีประเด็น สวยงามมาก ทีนี้ขอพลังงานชาวธาตุลมทุกๆท่านเลยว่าใครคือคนที่คุณจะได้เจอ ใครจะติดต่อมาหาคุณ เขาคนนั้นคือใคร คนที่เป็นประเด็นกับคุณ เป็น The World คนไกล คนต่างชาติ The World การกำเนิดเกิดใหม่ ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้ติดต่อ พลังงานของ Earth Sign พลังงานแห่งลม พลังงานแห่งดิน ใครคะ คนคนนี้เป็นความสัมพันธ์ใหม่อะค่ะ สำหรับ ว้าว ดินจริงๆด้วย King of Pentacles King of King of Pentacles Queen of Pentacles สวยงามมาก คนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อที่จะได้เจอกับเขาด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกว่า Soul Contract พลังงานของ Twin Flames เห็นไหมเอ่ย คู่ Match The Lovers คุณอาจจะเจอพลังงานชาวธาตุดินไฟ ในความรักความสัมพันธ์ หรือ The Empress คุณกำลังได้เจอใครที่เหมือนกันกับคุณมาก คนไกล คนที่มาจากแถบ ที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดที่จะได้เจอ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งเจอนะคะ เพิ่งเจอ เพิ่งเรียนรู้ เพิ่งรู้จักความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ก็อาจจะรู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้วด้วย อาจจะหลายปีแล้วสำหรับบางท่านที่เหมือนเจอแล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบยังคงรอคอยในการที่จะเคลียร์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มันเหมือนไม่มีการเติบโตอยู่นะคะ ระหว่างคุณ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่ Twin Flames หรือว่าพลังงานที่แตกต่างอย่างที่บอกนะ เพราะว่าขึ้นเป็น King and Queen of Pentacles คนที่มีความหยินหยางของคนทั้งคู่ในตัวเอง คนที่มี Luxury ในความสัมพันธ์ เอ่อ คนที่มีคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังได้เจอใคร ใครที่เหมือนกันกับคุณ ทั้งคุณค่า คุณค่าในทรัพย์สิน คุณค่าในการกระทำ คุณค่าในเวลา คุณกำลังเจอใครที่รักเดียวใจเดียว งดงามทั้งคู่มากๆเลย คือมันเป็นบางสิ่งที่คุณและเขาได้เจอกันแล้วว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณถูกปลดปล่อย ทำให้คุณโฟลว์ ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้าน ทำให้คุณเกิดใหม่อะไรบางอย่างนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแล้วแล้วมีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มันเป็นบททดสอบของพลังงานของพระเจ้า หรือว่าพลังงานของ ดี วาย หรือพลังงานของจักรวาลที่กำลังทดสอบพลังงานของความรักครั้งนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีอะไรบางสิ่งที่ทำให้ไม่เข้าใจกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสาร การคุย หรือว่าอารมณ์อะไรแบบนี้นะคะ ที่แบบโกรธโมโหอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันชาวธาตุลม คนนี้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จริงๆ หรือถ้าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง หาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริง มีความอีโก้ มีความเชื่อมั่น ดื้อ แล้วก็ดื้อเงียบ เป็นตัวของตัวเองนะคะ มีโลก มีโลกของตัวเอง เป็นคนที่อาจจะ introvert ดู nerd nerd ดู ดูปิดกั้น ดูมีขอบเขตนะคะ ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เขาหรือเธอคนนั้นเสน่ห์ friendly ดูดีมากๆเลยนะคะ อยู่ไกลจากคุณ หรือว่าต่างจากคุณ หรือต่างชาติ หรือว่าคนนี้คุณได้เจอเขาในระหว่างการเดินทาง โยกย้ายหรือว่าออนไลน์เช่นกันนะคะ ชาวธาตุลม คุณจะได้รับข้อความการติดต่อจากเขา การเผชิญหน้าหรือว่าการเคลียร์อะไรบางอย่าง แต่ตอนนี้เวลานี้เหมือนกับอะไรบางสิ่งที่รอเวลาบางสิ่งที่มัน มันเกิดการเติบโตบางอย่างรอจังหวะ timing บางอย่างที่จะได้ได้คุยได้สื่อสาร เพราะว่าเหมือนจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น การมองเห็นความจริงในความสัมพันธ์ การเติบโต ทีนี้มาดูว่าขอยืนยันคำตอบว่า เป็นพลังงานของ เขาคิดถึงคุณนะ เป็นพลังงานของ Divine Masculine Divine Feminine ขอยืนยันคำตอบค่ะ สิ่งที่คุณกำลังได้เจอในความรัก <laughs> ว้าว ออกมาสี่ใบเลยเหรอคะ Page of Wands ขึ้นสองใบ ทุกคนนี่คือ Page of Wands คำตอบที่เกิดขึ้นคือ Ace of Wands ว้าว สวยงามมากเลย Four of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords คุณจะได้รับการสื่อสารการติดต่อจากเขาคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณจะได้คุยกันได้เคลียร์กันในเรื่องของบางท่านที่เกิดในเรื่องของการโกรธการงอนการไม่เข้าใจหรืออะไรบางสิ่งอย่างที่ค้างคารอเวลาอะไรบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และเหมือนกับว่าคุณจะได้เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างในการขยับสถานะความสัมพันธ์ หรืออะไรบางสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะ say yes หรือว่า say no กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และอย่างที่บอกคนโสดนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังจะมีใครเข้ามาเป็นคนที่ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เกิดสิ่งใหม่นะคะ เกิดความว่าว้าวคำว่าแบบ ตื่นเต้นนะคะ เป็นการที่ได้เรียนรู้กับ คนใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ เพราะว่าเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นเลย ขึ้น Ace of Wands แล้วก็ Ace of Swords เกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือ พลังงานของชาวธาตุลม ความตื่นเต้นอะไรบางอย่างของความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ